สวัสดีค่ะ พี่น้องคริสตจักรจีนเชียงใหม่ทุกท่าน ขอทักทายทุกท่านด้วยคำว่าชาโลม ขอสันติสุขของพระเจ้าที่จะสถิตอยู่กับพี่น้องทุกท่านนะคะ ในสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา อาจจะทำให้เรารู้สึกหวาดกลัว กังวล หรือว่าหวั่นไหวกับหลายสถานการณ์ก็อาจจะเป็นได้ เพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้ค่ะ เราจะมาระลึกถึงพระคุณของพระเจ้า ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ด้วยกัน เพื่อที่เราจะสามารถไว้วางใจในพระเจ้าเพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญ ความไว้วางใจในพระเจ้า ก็จะทำให้เราสงบ และเดินหน้าต่อไปได้ ไม่ว่าสิ่งใดๆจะเกิดขึ้นนะคะ มีพระคัมภีร์ตอนหนึ่งที่ข้าพเจ้าใช้เตือนตัวเองอยู่บ่อยๆ ในเยเรมีย์บทที่ 17 ข้อ 7 ถึงข้อ 8 ที่กล่าวเอาไว้ว่า คนที่วางใจในพระเจ้า ย่อมได้รับพระพร คือผู้ที่ความวางใจของเขาอยู่ในพระเจ้า เขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมน้ำ ซึ่งหยั่งรากของมันออกไปข้างลำน้ำ เมื่อแดดส่องมาถึงก็ไม่กลัว เพราะใบของมันคงเขียวอยู่เสมอ และไม่กระวนกระวายในปีที่แห้งแล้ง เพราะมันไม่หยุดที่จะออกผล ความท้าทายของเราที่เป็นผู้เชื่อในพระเจ้าก็คือ ในฤดูกาลที่แห้งแล้ง ในช่วงเวลาที่ยากลำบากของชีวิต หรือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น สิ่งที่เป็นอาวุธสำคัญ ที่จะทำให้เราสามารถก้าวข้ามช่วงเวลาเช่นนี้ได้ ก็คือการเชื่อและไว้วางใจในพระสัญญาของพระเจ้า แม้สถานการณ์ที่เกิดขึ้น อาจจะดูไม่ดี ดูไม่ค่อยเป็นใจแต่ตราบใดที่เรายังคงเชื่อพึ่งในพระเจ้า วางใจในพระคุณของพระองค์ ชีวิตของเราก็จะไม่ใช่ชีวิตที่แห้งแล้งหรือว่าขาดแคลนนะคะ แต่ว่าจะเป็นชีวิตที่เป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมฝั่งแม่น้ำ ใบของต้นไม้เนี่ยก็ยังคงเขียวสด เพราะว่าถูกหล่อเลี้ยงด้วยน้ำและความร่มรื่นในแผ่นดินของพระเจ้า ชีวิตเราก็สามารถเป็นเช่นนั้นได้ค่ะเมื่อเราเลือกที่จะไม่จดจ่อไปที่สถานการณ์ แต่เลือกที่จะพึ่งพาแล้วจดจ่อไปที่พระเจ้า ในค่ำคืนวันนี้นะคะ เราจะมาอธิษฐานด้วยกันในเรื่องของความไว้วางใจในพระเจ้า ขอพระเจ้าเพิ่มพูนความเชื่อ และความไว้วางใจในพระองค์ให้กับเราในทุกๆสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราเริ่มต้นที่จะอธิษฐานขอบคุณพระเจ้า แม้ในความยากลำบาก แต่ให้เราขอบพระคุณที่พระองค์ยังทรงอยู่ และกำลังทำสิ่งดีบางอย่างที่เราอาจจะยังมองไม่เห็นในตอนนี้ แต่ให้เรายังเลือกที่จะวางใจและขอบคุณพระเจ้าอยู่เสมอค่ะ ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 26 ข้อที่ 3 ได้ท้าทายและหนุนใจเราทั้งหลายว่า ใจแน่วแน่นั้นพระองค์ทรงรักษาไว้ในสันติภาพอันสมบูรณ์ เพราะเขาวางใจในพระองค์ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระบิดาเจ้า เราขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุข หรือช่วงเวลาแห่งความยากลำบาก เพราะเรารู้ว่าพระองค์ทรงอยู่กับเราเสมอ พระองค์ทรงรู้หนทางที่เราแต่ละคนกำลังเดิน และพระองค์ก็ทราบหนทางที่เรากำลังเดินไป กำลังจัดเตรียมสิ่งดีรอเราอยู่ และที่สำคัญ พระองค์กำลังใช้ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพื่อสร้างชีวิตเราให้เติบโตขึ้นอย่างมั่นคง และเข้มแข็ง แม้ว่าบางครั้ง เราอาจจะไม่เข้าใจทุกสิ่งอย่าง แต่วันนี้เราขอเลือกที่จะเชื่อและวางใจในพระสัญญาของพระองค์ เราขอขอบพระคุณที่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง แต่ทรงใช้ทุกสถานการณ์เพื่อหล่อหลอมใจของเราทั้งหลายให้เข้มแข็งขึ้น และเข้าใกล้พระองค์มากขึ้น ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ช่วยให้เราทั้งหลายมีสายตาแห่งความเชื่อ มองให้เห็นพระพร แม้อยู่ท่ามกลางพายุและมีใจที่เต็มไปด้วยการขอบพระคุณเสมอ เราอธิษฐานสรรเสริญ ขอบพระคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ต่อไปให้เราอธิษฐานขอใจที่สงบ และวางใจในพระเจ้า แม้เราต้องอยู่ในภาวะของความไม่แน่นอนในชีวิต แน่นอนว่าการขึ้นลงของเศรษฐกิจ ความพลิกผันของสังคม อาจจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในจิตใจ ในความคิด การดำเนินชีวิต หรือการประกอบสัมมาอาชีพของเรา แต่สมอที่มั่นคงที่สุดในชีวิตของเรา ก็คือพระเจ้าผู้ทรงไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ อยากจะหนุนใจทุกท่านด้วยสดุดีบทที่ 37 ข้อที่ 5 จงมอบทางของท่านไว้กับพระเจ้า วางใจในพระองค์ และพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จ อธิษฐานด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้า พระผู้ทรงสัตย์ซื่อและไม่เคยเปลี่ยนแปลง ในวันที่หนทางข้างหน้าดูมืดมัว และคำตอบยังไม่ชัดเจน โปรดช่วยให้เราทั้งหลายมีใจที่สงบ ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งที่มองไม่เห็น แต่ยึดมั่นในพระสัญญาของพระองค์ที่มั่นคงเสมอ ข้าแต่พระเจ้า เราขอวางใจในพระองค์ แม้เราจะไม่เข้าใจเส้นทางที่พระองค์นำไป แต่ขอให้เราระลึกอยู่เสมอว่า พระองค์ทรงรู้ดีที่สุด และทุกย่างก้าวที่พระองค์อนุญาต ล้วนแต่มีพระประสงค์ที่ดีซ่อนอยู่เสมอ ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ความเชื่อของข้าพระองค์เติบโตขึ้นในทุกสถานการณ์ และให้ใจของข้าพระองค์พักสงบในอ้อมพระหัตถ์ของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ต่อไปเราจะอธิษฐานขอที่เราจะเรียนรู้ที่จะพึ่งพาพระเจ้า มากกว่าความสามารถของตัวเองนะคะ ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 3 ข้อที่ 5 หนุนใจเราว่า จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง หลายครั้งที่เราอาจจะคิดหาทางออกในสถานการณ์ต่างๆ ด้วยกำลังและสติปัญญาความเก่ง ความรู้ ความสามารถ หรือประสบการณ์ของตัวเอง แต่ท้ายที่สุดเราอาจจะพบว่าสิ่งเหล่านั้นก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไม่ได้เป็นทางออกที่แท้จริง วันนี้หนุนใจทุกท่านว่า ก่อนที่เราจะพึ่งพาตัวเอง อย่าลืมว่าเรามีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ที่เต็มไปด้วยปัญญา ฤทธิอำนาจ และความเข้าใจมากกว่าเรา และที่สำคัญพระองค์พร้อมที่จะช่วยเราเมื่อเราพึ่งพาในพระองค์ อธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้า พระผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระปัญญาและความรักอันไม่มีที่สิ้นสุด เราขอสารภาพว่า หลายครั้งเราพยายามแก้ปัญหาด้วยกำลังของตนเอง และลืมพึ่งพาพระองค์ผู้ทรงฤทธานุภาพ ขอพระเจ้ายกโทษที่เราพยายามพึ่งพาตัวเอง พึ่งพาคนอื่น หรือสิ่งอื่นๆก่อนที่ไม่ใช่พระองค์ วันนี้เราขอมอบภาระ ความเหนื่อยล้า และความกังวลทั้งสิ้นไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ขอทรงสอนให้เราทั้งหลาย รู้จักที่จะไว้วางใจ ไม่พึ่งพาความเข้าใจของตนเอง แต่ยืนอยู่บนพระสัญญาและพระคุณของพระองค์ ขอให้หัวใจของเรารู้ว่า พระองค์ทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดไว้แล้ว ในเวลาของพระองค์เอง และให้ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อมั่นว่า พระเจ้าของเรายังทรงควบคุมทุกสิ่งอยู่เสมอ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ต่อไปเราจะอธิษฐานขอความสงบในจิตใจแทนความกลัว หรือความวิตกกังวลที่ถาโถมเข้ามา ให้เราหยั่งรากลึกในพระคุณและความรักของพระเจ้ามากขึ้น ตามที่พระธรรมยอห์นบทที่ 14 ข้อที่ 27 ได้บอกกับเราเอาไว้ว่า เรามอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านทั้งหลาย สันติสุขของเราที่ให้แก่ท่านนั้น เราให้ท่านไม่เหมือนโลกให้ อย่าให้ใจของท่านวิตกและอย่ากลัวเลย เราจะไม่กลัวหรือว่าเป็นกังวลมากเกินไป ถ้าเรารู้ว่ามีผู้หนึ่งที่ยิ่งใหญ่ที่เราสามารถเชื่อและไว้วางใจได้ว่าท่านผู้นั้นจะดูแลช่วยเหลือ และประคับประคองชีวิตของเราในทุกย่างก้าวนะคะ ไม่ว่าวันนี้เรากำลังกลัวอะไร หรือกังวลกับเรื่องไหน ขอพระคุณของพระเจ้าปกคลุมชีวิตของเราไว้ และให้เราทั้งหลายรู้ว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า เป็นแก้วตาดวงใจของพระองค์ พระเจ้าจะช่วยและนำเราให้ผ่านสิ่งต่างๆไปได้ เมื่อเราเชื่อพึ่งและวางใจในพระเจ้าอย่างสุดใจของเรา ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้า พระผู้ทรงเป็นแหล่งแห่งสันติสุขและความรักนิรันดร์ เราทั้งหลายเป็นมนุษย์ที่มีความอ่อนแอ มีความกังวลตามธรรมดาโลก มีความกลัวอยู่บ่อยครั้ง ในวันนี้เราขอมอบความกลัว ความวิตกกังวล และสิ่งที่ทำให้ใจไม่สงบทั้งสิ้นไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ขอทรงโปรดช่วยให้เราทั้งหลาย หยุดพยายามควบคุมสิ่งที่อยู่นอกเหนือกำลังของตนเอง และเรียนรู้ที่จะพักใจในพระสัญญาของพระองค์ ขอพระองค์ทรงเติมใจของข้าพระองค์ด้วยสันติสุขที่เกินความเข้าใจของมนุษย์ เพื่อให้เรามั่นคงในความรักของพระองค์ แม้ในวันที่ทุกอย่างยังไม่ชัดเจน ข้าแต่พระเจ้า พระผู้ทรงรู้เวลาอันสมบูรณ์แบบของทุกสิ่ง เราขอมอบช่วงเวลาของการรอคอยไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ บางครั้งเราอาจรู้สึกใจร้อน สับสน หรือแม้กระทั่งหมดหวัง แต่ขอพระองค์ทรงช่วยให้เราทั้งหลายมีใจสงบ และเชื่อมั่นว่าสิ่งที่พระองค์เตรียมไว้นั้นดีที่สุด และจะมาถึงในเวลาที่เหมาะสมเสมอ ข้าแต่พระเจ้า โปรดสอนให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมองเห็นความงดงามของการรอคอย และเติบโตขึ้นในความเชื่อระหว่างที่รอคอยนั้น ข้าแต่พระเจ้า โปรดช่วยให้เราที่จะไม่พึ่งพาความเข้าใจของเราเอง แต่ให้เรียนรู้ที่จะวางใจในพระองค์ ในทุกหนทางของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือใหญ่ ขอให้ข้าพระองค์ปรึกษา และเชื่อฟังพระองค์เสมอ เพราะพระองค์ทรงรู้หนทางที่ดีที่สุดสำหรับเราทั้งหลาย ข้าแต่พระเจ้า โปรดทรงนำก้าวย่างของเราให้มั่นคง และเติมหัวใจให้เต็มด้วยความเชื่อที่ไม่สั่นคลอน เพื่อให้เราทั้งหลายได้ใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยความมั่นใจในพระคุณของพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ สรรเสริญพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน มีคำกล่าวหนึ่งนะคะบอกว่ายาแก้ความกลัว ความกังวลและก็ความทุกข์ใจ ก็คือการไว้วางใจในพระเจ้า นี่คือสัจธรรมแห่งความจริง ตามพระสัญญาของพระองค์ที่จะช่วยเราได้ ในช่วงที่ชีวิตไม่มั่นคง ไม่แน่นอน แต่อย่าลืมว่าเรามีพระเจ้าที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง พระองค์ทรงเห็นความทุกข์ของเรา พระองค์ทรงเห็นน้ำตาของเรา และพระองค์เข้าใจทุกความรู้สึกของเรา และที่สำคัญนะคะ พระองค์พร้อมที่จะช่วยเหลือ และโอบกอดชีวิตของเราอยู่เสมอ อยากจะปิดท้ายในวันนี้ด้วยอิสยาห์บทที่ 26 ข้อที่ 4 ที่หนุนใจเราอย่างมากเลยนะคะ บอกว่า จงวางใจในพระเจ้าเป็นนิจ เพราะพระเจ้าทรงเป็นศิลานิรันดร์ พระองค์ทรงเป็นศิลานิรันดร์ เป็นที่ยึดเหนี่ยวในชีวิตของเราจริงๆ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ